สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถแม็คโครนะครับ ตัวใหม่นะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ KOMATSU พี ซี สองร้อย นะครับ รุ่น สิบ นี่มีกล้องหลังนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใบแท็กใหญ่นะครับ ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สิบ นะครับ พี ซี สองร้อย รุ่น อ่า แอล ซี ขีดสิบ นะครับ มากับใบแท็กใหญ่ๆกันเลยนะครับ รถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ดูสภาพข้างในกันก่อนนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ แห้งดีนะครับ รถเช็คนอกแท้นะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ นะครับ Mark สิบ นะครับ ก็เรียกกันประมาณนี้นะครับ ใบแท็กใหญ่นะครับ ใบหนาๆเต็มๆกันเลยนะครับ ไปดูข้างบนกันนะครับ อ่า นี่ครับ แพร control นะครับ แห้งดีนะครับ ปั๊มสวิงนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับก็จะมากับเครื่องยนต์ หก สูบนะครับ หก สูบเทอร์โบนะครับ นี่ครับ มีไซเรนด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ เหมือนพายุจะเข้านะครับวันนี้ ก็ไม่ค่อยมีแดดนะครับช่วงนี้ นี่ครับ ข้างในสวยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องน่าจะเป็น หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ หก สูบนะครับ มีเทอร์โบนะครับ มีระบบแอร์เย็นนะครับ รุ่นนี้ใหม่แล้วนะครับ รุ่น สิบ นะครับ Mark สิบ ของ KOMATSU นะครับ ขนาด สองร้อย นะครับ พี ซี สองร้อย โอ้นี่ครับ ปี สองพันสิบหก เลยนะครับ ใหม่มากๆเลยนะครับ ก็ผลิตเดือน เจ็ด นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวดูภายในครับ อีกฝั่งหนึ่งอ่า นี่ครับ มีตัวสลับ control นะครับ รุ่น สิบ นะครับ สภาพดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองมาดูรถมาลองขับกันได้นะครับ นี่ สภาพข้างในสวยครับ แห้งเลย แอร์เย็นนะครับ อ่า จอสี่นะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวลองติดเครื่องกันดูนะครับ โอเคนะครับ จอดิจิตอลนะครับนี่จอสีเลยมีกล้องหลังด้วยนะครับ โอเคนะครับเครื่องปั๊มดีนะครับปั๊ม test เบื้องต้นแล้วโอเคเลย นะครับ control สั้นนะครับรุ่นใหม่นะครับ น่าใช้ครับ พี ซี สองร้อยนะครับ Mark สิบนะครับอยู่รุ่นสิบ ก็นี่ครับมีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ มีไมค์นะครับพูดได้ ก็สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับโทรเบอร์ต้อมได้เลยครับสองเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ฝากสองร้อยนะครับ พี ซี สองร้อยรุ่นสิบไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ